สวัสดีครับวันนี้ก็มาดูพ่องั่ง พิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ตัวนี้ก็เขาเรียกกันตามหล่ออาจารย์เรียกนะครับว่าพิมพ์หูให้หรือหูไห่อะไรประมาณนั้นนะครับ ชื่อเขานะครับผมก็งงๆอยู่เหมือนกันนะครับ ก็หล่ออาจารย์เรียกกันนะครับก็ต้องว่ากันไปตามนั้นนะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับพระจะอยู่ในราวๆประมาณสองสี่กว่าๆนะครับ นะครับเป็นพระที่ถูกสร้างนะครับทำไมถึงว่าประมาณนั้นนะครับเพราะว่าในการเห็นห่วงไหมครับถ้าขดห่วงอย่างนี้ คล้ายๆกับห่วงเชื่อมนะครับเห็นไหมครับจะอยู่ราวๆนั้นนะครับเห็นไหมครับ นะฮะ นะครับ ก็มาดูสภาพนะครับขอให้เทไว้ก่อนก็ใช้ได้นะครับ คุณผู้ชม เห็นไหมครับเนื้อดินก็ตัวนี้ก็เนื้อดินดำนะครับก็ค่อนข้างที่จะ ชัดเจนนะครับนะครับขอให้แท้ก็รับซื้อนะครับรับซื้อ นะฮะตัวนี้ก็สวยหน่อยนะสวยเป็นพิเศษนะครับ เป็นเสียนดาบนะครับนะครับแต่ว่าหักนะครับหักก็รับซื้อนะครับก็ถ้าราคาพอเป็นไปได้ก็ซื้อเข้าอยู่เรื่อยๆนะครับ นะครับ เนื้อดินก็ นี่เลยนะฮะ นะครับ แล้วอีกต้นหนึ่งนะฮะ ตัวนี้ก็สร้างประมาณสองสี่กว่าๆเหมือนกันนะครับ นะครับเพราะว่ามีห่วงแบบนี้นะครับคล้ายๆห่วงเชื่อมนะครับ ดูการขดห่วงนะเห็นไหมครับ นะครับ ตัวนี้ก็ชัดเจนนะฮะเนื้อก็ผิวพรรณก็ค่อนข้างที่จะดีฮะเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็สภาพซ่อมเยอะพอสมควรนะซ่อมผมว่าซ่อมจากตรงนี้นะครับ ตรงนี้มาตรงนี้ยันตรงนี้เลยนะครับแต่ก็ผมก็ได้มา ซ่อมตรงนี้นิดหน่อยนะครับเพื่อว่าอนุรักษ์นะครับ ผมชอบส่วนตนด้วยนะครับ นะฮะ ก็เลย วันนี้ก็ได้นำมา ให้ชมกันนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรทำครับขอขอบพระคุณครับที่รับชมคลิปนะครับ